เบ็ดเสร็จแล้วคันนี้ทำจบไปไม่ต่ำกว่า1.3 ล้านถึง1.5 ล้านนะครับคันนี้นะ เหยียบคันเร่งรู้เลย AF บางหรือหนาเนี่ย ครับสวัสดีครับ Midnite Garage Channel นะครับวันนี้ผมจะพาเจ้านิสสัน Cefiro A31 นะครับนี่คันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเตรียมจะไปขึ้น dyno นะครับไหนๆจะไปขึ้น dyno แล้วจะไป test แรงม้าจูนให้เรียบร้อยออกมาโชว์แรงม้าให้เพื่อนๆดูแล้วผมก็เลยจะมาขอพูดถึงใน part เรื่องกล่อง ECU ดีกว่ากล่อง ECU ที่จูนได้เป็นยังไงรถต้องมีกล่อง ECU ไหมอะไรเงี้ยครับตัวกล่อง ECU นะครับถ้าเทียบแล้วเปรียบเสมือนสมองคนเราเลยคอยสั่งงานออกไปในส่วนต่างๆของร่างกายคนเรานะครับกล่อง ECU ก็เหมือนกันในการสั่งงานของกล่อง ECU จะสั่งให้เครื่องยนต์ทำงานตามที่สมองสั่งการ ECU ถ้าเทียบแล้วคือสมองของเรากล่อง ECU ฉลาดมากรถทุกรุ่นมีหมดในยุคนี้ไม่มีรถรุ่นไหนไม่มี ECU นะครับแต่จะมี ECU ที่เป็น ECU เดิมกับ ECU ที่สามารถจูนได้ ECU Standard ของโรงงานนะครับรถที่ออกมาจากโรงงานบางรุ่นก็จูนไม่ได้นะครับบางรุ่นสามารถรีแมปได้นะครับแต่กล่องที่ผมใช้ในอู่ทุกวันนี้จะใช้เป็นกล่อง ECU เขาเรียกว่ากล่อง standalone นะครับสามารถถอดกล่องเดิมออกได้เลยใส่กล่องซิ่งตัวนี้เข้าไปทำให้สามารถจูนระบบได้ต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับเรื่องระบบเจาะลึกเดี๋ยวผมจะได้อธิบายเพิ่มเติมอีกทีตอนนี้พามาดูกล่องดีกว่าว่ากล่องหน้าตาเป็นยังไงมีแบรนด์อะไรบ้างนะครับนี่มาดูอันนี้กล่องที่ใช้อยู่ในอู่นะครับที่ทางลูกค้าในอู่ติดตั้งไปรถผมเองก็ใช้เริ่มต้นกล่องยุคเก่าก่อนยุคสำหรับผมนะเรียกว่ายุคดึกดำบรรพ์และยุคเก่ากล่องโบราณแล้วนี่อย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นกล่องยี่ห้อ HKS นะครับเวอร์ชันมีหลายเวอร์ชันนะครับ HKS มีหลายเวอร์ชันเรียกหลักๆคือกล่อง HKS Epcon นะครับ Epcon V Pro ถ้า V Pro คือสามารถเป็นกล่อง Standalone นะครับถอดกล่องเดิมได้ใช้แต่กล่องตัวนี้ได้เลยนะครับนี่หน้าตาอย่างนี้กล่องเงินมีเวอร์ชันกล่องเงินและกล่องทองนะตามราคาเลยนะเงินมีค่าน้อยกว่าทองนะกล่องทองแพงกว่าเหมือนยังไงดีครับผมเปรียบเทียบโทรศัพท์ดีกว่าตัวธรรมดาแล้วก็ตัวท็อปอะไรเงี้ยครับและกล่องในแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อก็เหมือนโทรศัพท์ในแต่ละยี่ห้อ iPhone Samsung อะไร Oppo Betago ไม่ใช่แล้วไส้กรอกหิวตอนนี้หิวยังไม่กินข้าวกล่องอะผมอธิบายคร่าวๆประมาณนี้คือมีหลายๆแบรนด์ HKS เป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นนะครับมีแบรนด์ของ Filtec เป็นแบรนด์ของแคนาดา AM เป็นแบรนด์ของอเมริกานะครับถูกเปล่าไม่รู้จำไม่ได้ไม่มีแบรนด์บ้านเราครับจริงๆกล่อง ECU บ้านเราก็มีนะครับพวก Datatech ECU Shop อะไรประมาณนี้ครับรถแรงม้าเยอะๆบ้านเราก็ใช้กล่องบ้านเราก็เยอะนะไม่จำเป็นต้องกล่องนอกแต่โดยทางอู่เองอ่ะเดินทางสายกล่องนอกมาอยู่แล้วเราใช้จนแบบชินกับกล่องพวกนี้แล้วก็เลยใช้ทางนี้ดีกว่าเนี่ยแบรนด์ต่อไปอ่ะให้ดูนี่ Filtec หน้าตาเป็นไง Filtec ตัวนี้เจ๋งมากนะมันเป็นแบรนด์ไม่ได้ใหม่ไปเลยแต่ก็สำหรับบ้านเราก็เป็นแบรนด์ใหม่นะสำหรับตัวผมก็แบรนด์ใหม่นะข้อได้เปรียบคือสามารถนี่ให้ดูเพื่อนๆดูมีจอแสดงผลโดยตัวเองเป็นกล่องเลยนะครับคือซื้อ1ได้ถึง2อ่ะเหมือนซื้อกล่อง ECU สำหรับจูนรถแต่ก็มีจอแสดงผลไม่ต้องไปติดเกจวัดแยกไม่ต้องไปติด Defi อะไรตัวนี้ตัวเดียวเอาอยู่นะบอกสถานะหมดทุกอย่างเฟี้ยวนะเฟี้ยวนะโดยส่วนตัวใช้นะผมใช้ Filtec นะอยากได้ติดตั้งกล่อง Filtec จูนอะไรเงี้ยครับกล่องนอกทั้งหมดติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับดูตัวต่อไปดีกว่า นี่ตัวต่อไปนี่ก็กล่องนี้ก็เฟี้ยวนะเป็นกล่องยี่ห้อลิงครับลิงก็ใช้กันทั่วโลกอ่ะแบรนด์นี้ใช้ดีคันนี้ก็อยู่ในรถ drift นะครับลิงคือชื่อแบรนด์และเวอร์ชันตัวมันก็มีแยกออกไปอีกมี fully มีอะไรแตกต่างรุ่นกันไปนะครับดูใบต่อไปอันนี้คือใบที่ติดตั้งให้เจ้านิสสัน Cefiro A31 นะเพื่อนๆเคยเห็นอยู่แล้วล่ะเล่นเกมเคยเล่นเกม Need for Speed ไหมที่มีชุดแต่ง AEM อะไรเงี้ยของอเมริกานะ AEM โดยส่วนตัวก็ผมว่าโอเคนะใช้ดีสายจูนกล่องสายไฟจะอยู่แบบประหลาดประหลาดนิดนึงมันคือปลั๊กมันอยู่ข้างหน้าไม่เหมือนรุ่นทั่วไปจะปลั๊กอยู่ข้างๆนะคืออย่างนี้ผมบอกก่อนคือถ้ารถเดิมๆโรงงานนะครับเดิมๆโรงงานเลยที่เขาผลิตออกมาท่อ ID หัวฉีด header ท่อไอเสียเครื่องยนต์กำลังอัดทุกอย่างเขาผลิตมาพื้นฐานเดียวกันทุกคันกล่องที่ผลิตจากโรงงานก็จะสามารถสั่งจ่ายข้อมูลคือสั่งจ่ายเรื่องของไฟจุดระเบิดเรื่องน้ำมันเรื่องรอบทุกอย่างกล่องอ่ะก็สามารถล็อกข้อมูลใส่ลงไปได้หมดอยู่แล้วพอเรามีการ modify เพิ่มขึ้นไปตัวกล่องเนี้ยของโรงงานนะครับมันไม่สามารถเปลี่ยนค่าได้พอเราเพิ่มเข้าไปเครื่องยนต์ที่ได้รับมันก็ไม่เพียงพอเราก็ต้องใส่กล่องซิ่งเข้าไปครับเพื่อจูนให้ได้ค่าที่ดีที่สุดสำหรับรถยนต์นั้นๆนะครับ modify แรงม้าเยอะๆมีเทอร์โบลูกใหญ่ๆเครื่องยนต์กำลังอัดสูงเพิ่มขึ้นมี cam องศาสูงพอ cam เยอะขึ้นทุกอย่างระบบจุดระเบิดก็ไม่ตรงที่เดิมแล้วเราจำเป็นจะต้องใช้กล่อง ECU ซิ่งเนี่ยครับใส่เข้าไปและจูนเข้าไปใหม่คำว่าจูนก็คือใช้คอมพิวเตอร์เลยเสียบอัดข้อมูลเข้าไปในกล่องแล้วสั่งการออกไปแล้วในการจูนเนี่ยมันไม่ใช่ไม่สามารถพิมพ์เข้าไปเลยเหมือน1-10 ได้เราต้องรู้พื้นฐานเครื่องยนต์ก่อนว่าเครื่องยนต์ทำงานยังไงลูกสูบขึ้นลงยังไงจุดระเบิดยังไงรอบหมุนเครื่องแค่ไหนเครื่องยนต์ต้องการอะไรแค่ไหนเราต้องรู้กำลังเครื่องก่อนรู้ทุกอย่างในเครื่องยนต์ว่าสิ่งที่เราใส่เข้าไปจะได้อะไรแล้วเราถึงใส่ข้อมูลจากกล่อง ECU ลงไปอีกทีหนึ่งนะครับบอกไว้ก่อนนะการจูนกล่องไม่ได้หมายความว่าจะทำให้รถแรงที่สุดนะครับทุกอย่างต้องทำด้วยความควบคู่กันนะไม่ใช่ว่าเอ้ยเรามีกล่องดีๆใบหนึ่งใบละให้ใบละล้านเลยก็ไม่สามารถทำให้เครื่องแรงเกินสิ่งที่เราใส่ลงไปได้สุดท้ายแล้วตัวเครื่องยนต์มันต้องทำรองรับเราต้องมีทุกอย่างรองรับเข้าไปแล้วตัวกล่องเนี่ยกล่องคือผู้ปลดล็อกทุกอย่างเรียกกำลังสูงสุดของเครื่องยนต์ออกมาให้ได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นต้องผ่าน tuner นะครับ tuner ต้องมีความเชี่ยวชาญนะอันตรายนะครับผมบอกก่อนใส่กล่อง ECU ถ้าไม่มีความรู้จูนไม่เป็นนะครับถ้าจูนไม่เป็นนะเหยียบคันเร่งทีเดียวเครื่องระเบิดเลยสามารถทำให้เครื่องพังได้เลยกัดแรงได้เลยนะสุดท้ายแล้วถ้าใครอยากจะใส่กล่อง ECU ติดต่อที่ผู้ที่เชี่ยวชาญนะครับติดต่อ Midnight Garage มาได้นะครับติดตั้งให้ได้นะครับกล่อง ECU ทุกรุ่นนะครับยกเว้นแบรนด์บ้านเรานะครับผมไม่ได้เป็นตัวแทนไม่ได้เป็น dealer เขานะอย่างเจ้า Cefiro A31 คันนี้พาไปดูดีกว่าเครื่องยนต์เพื่อนๆอาจจะเห็นแล้วผมลงรีวิวให้ดูแล้วเป็นเครื่อง 2J Turbo 3,000 cc นะครับมีเทอร์โบเป็นเทอร์โบ GTX 42 นะครับเทอร์โบ by SBK นะครับแล้วก็ฝาสูบมี camshaft 280 เปลี่ยนท่อ ID ซิ่งหัวฉีด 1,600 cc นะครับ เครื่องยนต์ท่อนล่างเปลี่ยนก้านสูบน็อตทุกอย่างเป็นของซิ่งหมดนะครับลูกสูบเดิม standard เพราะว่าลูกสูบเดิม standard 2J ทนอยู่แล้วรองรับแรงมาได้นะครับก้านสูบไปใช้ก้านสูบมาเล่ ทุกอย่างรอบเครื่องเปลี่ยน modify overhaul ใหม่หมดเพื่อให้ได้สิ่งที่ดีที่สุดนะครับ ตัวคลัตช์คันนี้เป็นคลัตช์3แผ่น เกียร์เป็นเกียร์ RB25 ไส้ OS นะครับ ทนกว่าเกียร์ RB25 เดิมนะครับ เราใช้กล่อง AEM Infinity นะ ก็มีเรื่องลิ้นไฟฟ้าควบคุม traction control มาทำให้รถต้องขับง่ายทำรถออกมาเจ้าของต้องขับได้นะครับ โจทย์ของผมทำคันนี้ต้องให้เจ้าของขับได้ ต้องให้ได้เห็นเวลาด้วยเจ้าของขับเองนะครับ เริ่มปั้นจากศูนย์เลยนะ ศูนย์ซื้อ body เปล่าๆมานะครับ เปล่าๆเลย เบ็ดเสร็จแล้วคันนี้ทำจบไปไม่ต่ำกว่า1.3 ล้านถึง1.5 ล้านนะครับคันนี้นะ A31 คันนี้เงินล้านนะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูกันว่าจะได้กี่แรงม้าคืนนี้ คืนนี้เห็นแน่นอนนะ แล้วเดี๋ยวพอเราจูนเสร็จจะได้เห็นในสนามแน่นอนคันนี้ทอง 5 เดี๋ยวตามเชียร์ด้วยนะ ถ้าเสร็จเรียบร้อยจูนเรียบร้อยไล่รถเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปลองดูว่าเป็นยังไง ครับถึง dyno แล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ dyno คิสนะครับ dyno พี่เต๋า ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนเตรียมกระบวนการก่อนจะขึ้น dyno นะครับเนี่ยเราต้องเอารถขึ้นบนลูกกลิ้งนะ แล้วก็มีเชือกนะครับ เชือกมันเป็นไง คอยรัดรถไม่ให้ขยับนะครับ ถ้าเรารัดเชือกไม่แน่นไม่ดีพอรถมันอาจจะตกจากลูกกลิ้งได้เนี่ยดูลูกกลิ้งหน้าตาลูกกลิ้งแบบนี้ นี่ล้อมันจะปั่นบนลูกกลิ้งตัวนี้นะ คันนี้เป็นรถขับหลังนะครับนิสสัน Cefiro เป็นรถขับหลัง เราจะเอาล้อขึ้นลูกกลิ้งทางด้านหลังนะครับ ข้างหน้าก็ล็อกล้อไว้เฉยๆไม่ต้องทำอะไร Tuner เพียก8ริ้วนั่งจูนอยู่ในนี้นะครับ พอจูนออกมาจะมีค่ากราฟ dyno ขึ้นตรงนี้ แล้วเดี๋ยวจะให้ดูตอนกราฟ dyno ที่ขึ้นนะครับ จะบอกทั้งแรงม้าแล้วก็แรงบิดนะครับ ว่าที่รอบเท่าไหร่ รอบแรงม้าสูงสุดอยู่ที่รอบเท่าไหร่ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่รอบเท่าไหร่ speed ที่เท่าไหร่ มันจะบอกจำลองเหมือนวิ่งบนถนนจริง ๆ เลยนะ แต่ต้องมีพัดลมเนี่ย ก็จะมีพัดลมดูดอากาศ ห้อง dyno จะมีพัดลมดูดอากาศนะครับ เพราะว่าไอเสียรถเยอะจะมีพัดลมดูดอากาศทางข้างหลังนะ แล้วก็มีพัดลมเป่าหน้าเครื่องเนี่ย พัดลมนี้มาดูพัดลมหน้าเครื่อง นี่ล็อกล้อหน้า พอล้อหน้าเราไม่ได้มีการขับเคลื่อนนะ รถคันนี้เป็นขับเคลื่อนล้อหลังนะ ก็ล็อกล้อหน้าไว้นี่เราจะเอาพัดลมตัวเนี้ยพัดลมแรงนะ เป่าอัดเข้าหน้าเครื่องเลย จำลองเหมือนว่าเวลารถเราวิ่งที่ speed สูงๆ ก็มีลมเข้าห้องเครื่องตลอด ฝากระโปรงก็เปิดไว้เพื่อระบายความร้อนนะครับ นี่ครับคืออุปกรณ์ AF นะครับ หัว AF ตัวนี้นี่ครับหัว AF นะครับ อันนี้คือหัว AF นะครับ ฝังเข้าไปในท่อไอเสียเลยครับ สามารถอ่านค่าอากาศกับน้ำมันเป็นส่วนผสมออกมาทางท่อไอเสียได้นะครับ แล้วก็จะมีจอแสดงผลตัวนี้ ตัวนี้เป็นจอแสดงผล เวลาจูนต้องจะมีตัวเลขขึ้นตรงนี้นะครับสำคัญมาก ถ้าไม่มีจูนไม่ได้นะครับ ไม่มี AF จูนไม่ได้สำหรับรถเบนซินจูนไม่ได้นะครับ ก็เราไม่รู้ว่าอากาศกับน้ำมันนะมันส่วนผสมออกมาหนาหรือบาง ไม่มีใครเทพขนาดว่าเหยียบคันเร่งแล้วรู้เป็นไปไม่ได้อะถ้าเจอพวกเทพๆบอกเหยียบคันเร่งรู้เลย AF บางหรือหนาเนี่ย <laughs> รถที่มีการ modify ครับจะใส่เจาะทางท่อไอเสียรอแล้วนะครับ นี่ตรงนี้ เป็นน็อตอุดท่อไว้นะครับ เพื่อ เวลาเราเห็นรถซิ่งแล้วมีรูอย่างเงี้ยแสดงว่าไว้สำหรับฝัง AF เพื่อจูนนะ แต่ตอนนี้ร้อนมากจับไม่ได้ ไม่ต้องล็อกแน่นมากนะไม่งั้นมันจะเอาไม่ออกเพราะเวลาเหล็กมันร้อนกับร้อนมันจะติดกันแบบดึงไม่ออกเลยเราแค่พอตึงๆครับคันนี้ Nissan Cefiro A31 นะครับคือคันนี้ modify เยอะแยะมากมายแบบที่เพื่อนๆรู้แล้วนะครับในการจูนหลักๆเลยนะครับก็จะจูนเรื่องของไฟจุดระเบิดจูนเรื่องน้ำมันนะครับส่วนผสมให้มันถูกต้องได้อัตราส่วนที่ดีที่สุดจะทำให้ได้แรงม้าเยอะที่สุดนะครับและคันนี้มีลิ้นไฟฟ้าเนาะลิ้นไฟฟ้าก็ต้องมีการปรับแต่ง calibrate ลิ้นไฟฟ้าให้เหมาะสมกับรอบเครื่องยนต์อีกนะครับเพราะว่าลิ้นไฟฟ้าไม่เหมือนลิ้นสายลิ้นสายคือเราเหยียบคันเร่งตรงไหนมันก็ดึงตามระยะมันเลยแต่ลิ้นไฟฟ้ามันไม่รู้เราก็ต้องใช้ตัวกล่องมาเป็นตัวคุมอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยไม่น่ามีอะไรนะตัวเทอร์โบทุกอย่างของทุกอย่างมันเตรียมพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูเรื่องแรงม้าเดี๋ยวในการจูนจะมีเรื่องของ low boost high boost คันนี้เครื่องยนต์ที่ทำรองรับ 1,000 แรงม้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะจูน low boost ก่อนดูว่า low boost ได้กี่แรงม้า low boost ควรอยู่ที่ตั้งใจไว้ว่าน่าจะประมาณ 1.8 บาร์อะไรเงี้ยครับ low boost ก็คือเหมือนปุ่มมีสวิตช์เลือก low กับ high low ก็คือให้ boost ต่ำแล้ว high ก็ทำให้ boost สูงสุดที่ได้กำลังเครื่องยนต์สูงสุดที่เราจูนไว้ low boost เราอาจจะไว้สำหรับวิ่งบนท้องถนนไม่ได้สำหรับใช้แข่งแรงม้าที่ low boost สำหรับรถสเปค 1,000 แรงม้า low boost ผมว่าแรงม้าก็น่าจะอยู่ประมาณ 800 อะไรเงี้ยครับพอ high boost ก็อาจจะได้1,000แรงม้าเดี๋ยวไปดูว่าได้แบบที่ผมบอกไหม low boost อาจจะตั้งไว้ประมาณ 1.8 บาร์ high boost ประมาณ 2.5 บาร์ไม่เกินนี้อยู่ประมาณนี้ถ้าวันนี้ 2.5 บาร์ได้แรงม้าเท่าไหนเท่านั้นนะครับแต่ตามสเปคควรจะถึง 1,000 แรงม้านะ 1,000 แรงม้า happy ละพอ นี่มาถึงขั้นตอนจะจูนแล้วนะครับเตรียมการจูนนะอันนี้คือกล่อง ECU นะอันนี้สายจูนนะครับเสียบสายจูนเข้ากล่องแล้วก็เสียบเข้าคอมพิวเตอร์นะครับเป็นพอร์ต USB ธรรมดาเข้าคอมพิวเตอร์เราเนาะอันนี้เป็นรีโมท dyno นะครับ นี่ไว้สำหรับกดสีเขียวไว้วัดแรงม้านะครับจริงๆใช้แค่นี้สีเขียวกับสีแดงสีแดงไว้สำหรับเบรกเวลามีเราวัดแรงม้าเสร็จเราจะเบรกเราก็กดปุ่มสีแดงโดยไม่ต้องใช้เบรกของเราเองนะครับใช้เบรกใช้ลูกกลิ้งเป็นตัวเบรกได้ ดูหน้าโปรแกรมของ AM นี่ โปรแกรมจูนมันโหมันลึกลับซับซ้อนเยอะแยะมากมายทำไมยังไม่ขึ้นใช่ไหมครับคอมช้าครับตอนนี้คอม Windows ใช้ Windows 95 อยู่ไงตอนแรก นี่หน้าตาโปรแกรมเนี่ยมันมีหลายหน้ามากเนี่ยเห็นไหมนี่โหเยอะแรงไม่แรงพังไม่พังอยู่ที่ tuner นะอยู่ที่การจูนลงไปนะครับแรงไม่แรงอยู่ที่อุปกรณ์เครื่องยนต์ tuner เป็นคนปลดปล่อยมันออกมา ในห้องนี้เป็นห้องควบคุม dyno อีกทีนะครับเนี่ยจะมีจอที่ควบคุมจากข้างในหน้าตาอย่างนี้จอหน้าตาอย่างนี้ จริงๆหน้าตาเหมือนข้างนอกนะมันหน้าตาเดียวกันแต่ใช้คอมพิวเตอร์ตรงนี้ควบคุม ตอนนี้แรงม้าได้ 837 แรงม้าครับ boost bar 8 boost bar 8 ตอนนี้คือจะตั้งเป็น low boost ไว้ให้สำหรับเจ้า Cefiro A31 คันนี้นะ low boost bar 8 837 เดี๋ยวลองดูว่าคืนนี้ตั้งใจจะ boost ประมาณ 2.5 บาร์นะครับ 2.5 บาร์จะเป็น high boost maximum ที่รถคันนี้ที่ผมตั้งใจว่าจะให้ boost เท่านี้ แต่จริงๆสเปคเครื่องที่เราทำอ่ะมันเพิ่มไปได้กว่านั้น แต่เราต้องการแค่นี้พอแล้ว2บาร์5ได้เท่าไหร่เท่านั้น จริงๆ ผมว่ายังไงก็ทะลุพันม้าแน่นอน boost ก็คือ boost คือแรงดันลม แรงอัดอากาศ ลมฉีดผ่าน syringe เข็มฉีดยาก็ได้แรงดันลม เทียบเป็นค่าปอนด์หรือบาร์ก็ได้
Boost 1กับ boost 2.5 ต่างกันเยอะไหม
เยอะมาก boost 1บาร์กับ 2.5 บาร์เกจวัด boost อ่ะมันจะมีตัวลมเข้า ลมเราอ่ะลมจากตัวเราเองนะ เข็มไม่ขึ้นแม้กระทั่งจุด1บาร์ก็ไม่ขึ้น เป่าแบบเต็มแรงนะไม่ขึ้น แล้วคิดดูลมขึ้นไป1บาร์1บาร์2บาร์ก็เป็น double อ่ะทับคือเท่าหนึ่งขึ้นไปอ่ะก็จะเยอะมาก เครื่องยนต์เบนซินที่เขาทำกันเมืองนอกไม่ต้องนับเมืองนอกดีกว่าบ้านเราทำ maximum อยู่ประมาณ4บาร์เยอะมาก เครื่องยนต์ต้องทำทุกอย่างรองรับเยอะมาก อันนี้ผมจูนแค่ 2.5 บาร์พอแล้ว ครับเรียบร้อยแล้วนะครับกับการจูนเจ้า Cefiro A31 นะครับได้ไปตามเป้านะครับเกิน 1,000 แรงม้านะครับจบที่ 1,017 แรงม้านะครับ torque 112.65 นะครับได้แรงม้าเกินคาดนะจริงๆไม่เกินคาดหรอกเพราะของที่เราใส่เข้าไปเราตั้งใจไว้อยู่แล้วยังไงก็เกิน 1,000 แรงม้าได้มาตรงนี้ก็ชื่นใจนะกลับบ้านได้เรียบร้อยทุกอย่างเตรียมส่งมอบรถให้พี่ชายผมเองนะครับครับ EP นี้นะครับที่ทำมาให้ทุกคนดูเรื่องจูนนะครับเพราะว่าหลายๆคนอาจจะรู้เรื่องจูนหลายๆคนอาจจะไม่รู้นะผมเลยทำให้ทุกคนดูเลยว่าการจูนรถสำคัญยังไงทำไมต้องจูนรถหลายคนเฮ้ยจูนทำไมต้องจูนเพื่ออะไรมีประโยชน์ยังไงทุกคนเห็นแล้วเนาะจูนเพื่อปลดปล่อยแรงม้าออกมาให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อให้ได้กำลังให้ได้เครื่องที่สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับส่วน dyno นี่ขอบคุณ dyno kit นะครับผมใช้ dyno ที่ dyno kit ของพี่เต๋านะครับอาจารย์ผมเองนะอาจารย์สอน drift ผมนะครับคือถ้าเพื่อนๆสนใจอยากจะขึ้น dyno มาติดต่อที่นี่ได้เลยนะครับอยู่ตรงเส้นสัมภวุฒิทางรถไฟนะครับหลังอิมพีเรียลสำโรงนะครับครับแล้วใครที่ดู EP เนี่ยนะดูคลิปนี้ Midnight Garage นะครับสนใจอยากจะติดต่อมาเรื่องจูนรถ modify รถติดต่อเข้ามาได้ใน เพจ Midnite Garage นะครับต่อเข้ามาเลยบอกว่ามาจาก YouTube เดี๋ยวผมมีราคาพิเศษให้นะเผื่อใครสนใจเรื่องจูน Modify กล่อง ECU ทุกคนเห็นแล้วว่าที่อู่ Modify เรื่องกล่องเรื่องอะไรบ้างนะครับจะให้เราทำตรงไหนยังไงติดต่อมาได้เลยนะครับยังไง EP นี้ฝากไว้แค่นี้นะครับฝาก Midnite Garage Channel ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนด้วยนะครับยังไงเจอกัน EP หน้านะครับคุณปู่ใกล้แล้วนะทุกคนได้ดูคุณปู่แน่นอนครับเจอกัน EP หน้าครับบ๊ายบายครับ